ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูข่าวสารที่เกิดขึ้นรอบรั้วกรุงเทพมหานครนะครับ
ไปเริ่มกันนะคะทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะได้ไปทำบุญครบรอบ หกสิบ ปีบริษัทกรุงเทพธนาคมพร้อมให้กำลังใจผู้บริหารและพนักงานบริษัทนะคะให้ร่วมกันพัฒนาระบบสาธารณูปโภคของกรุงเทพมหานครให้เจริญก้าวหน้าต่อไป หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในการทำบุญครบรอบ หกสิบ ปีบริษัทกรุงเทพธนาคม ที่วัดอ่างแก้วเขตภาษีเจริญโดยมีคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครผู้บริหารบริษัทกรุงเทพธนาคมประธานกรรมการบริษัทพนักงานตลอดจนผู้แทนชุมชนในพื้นที่โครงการเดินเรือในคลองภาษีเจริญเข้าร่วมงานในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก กิจกรรมในงานนอกจากจะมีการทำบุญที่พระอุโบสถของวัดอ่างแก้วแล้วยังมีการจัดนิทรรศการพัฒนาการทางการคมนาคมทางน้ำของคลองภาษีเจริญปัจจุบันมีท่าน้ำทั้งหมด สิบห้า ท่า ซึ่งอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมในการตั้งศูนย์พัฒนาระบบการเดินทางทางน้ำเพื่อให้เป็นจุดเชื่อมต่อล้อรางเรือที่สถานีรถไฟบางหว่าซึ่งจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ โดยเนื่องในวันครบรอบ หกสิบ ปีบริษัทกรุงเทพธนาคมยังได้ร่วมมือกับสำนักระบายน้ำสำนักงานเขตภาษีเจริญและชุมชนพื้นที่ริมคลองภาษีเจริญ ทำงานสาธารณประโยชน์ตกแต่งทำความสะอาดท่าเรือคลองภาษีเจริญเพื่อสร้างความตระหนักในการร่วมกันดูแลรักษาคลองให้สะอาดสวยงามอันจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชน ให้มีการสัญจรที่สะดวกและเป็นทางระบายน้ำที่ดีเหมาะแก่การจัดทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางน้ำต่อไป ทั้งนี้บริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินกิจการด้านระบบสาธารณูปโภคต่างๆของกรุงเทพมหานครอาทิ บริหารจัดการเดินรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสุขุมวิท โครงการรถเมล์ด่วนพิเศษ บี อาร์ ที สายสาทรราชพฤกษ์ และโครงการเดินเรือคลองภาษีเจริญเป็นต้น โดยยังมีอีกหลายโครงการที่จะได้ร่วมงานกับกรุงเทพมหานครต่อไป ซึ่งหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้กล่าวแสดงความยินดีและให้กำลังใจแก่ผู้บริหารพนักงานบริษัทกรุงเทพธนาคม ในการทำงานเพื่อร่วมกันพัฒนาด้านสาธารณูปโภคของกรุงเทพมหานครให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป
กรุงเทพมหานครนะครับได้จัดกิจกรรมเปิดค่ายผู้นำรุ่นใหม่เพื่อสังคมเตรียมความพร้อมผู้แทนเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือก หนึ่งร้อย คนสู่เวที One Young World สองพันสิบห้า ที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครเขตปทุมวันหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดกิจกรรมค่ายผู้นำรุ่นใหม่ เพื่อสังคมไทย Young Leader Camp เพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่เยาวชนที่ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้แทนของกรุงเทพมหานครทั้ง หนึ่งร้อย คนก่อนการเข้าร่วมประชุมสุดยอด One Young World Summit สองพันสิบห้า ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยกรุงเทพมหานครได้ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมกิจการเพื่อสังคมแห่งชาติจัดค่ายผู้นำรุ่นใหม่เพื่อสังคมขึ้น ซึ่งเยาวชนจะได้เรียนรู้และพัฒนาแนวคิดต่างๆทั้งการปฏิบัติจริงเน้นการมีส่วนร่วมและปูพื้นฐานที่จำเป็นสู่การเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงสังคมในอนาคต ซึ่งจะมีตัวแทนจากกิจการเพื่อสังคมและผู้ประกอบการสังคมมาช่วยสร้างแรงบันดาลใจเปิดโลกทัศน์และนวัตกรรมการแก้โจทย์ทางสังคมแนะนำการออกแบบและการพัฒนาแผนต้นแบบเพื่อนำไอเดียเปลี่ยนแปลงสังคมไปทดลองทำจริง นอกจากนี้ในเดือนตุลาคมนี้จะมีการจัดกิจกรรมพบปะผู้นำที่สร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยและพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในประเด็นต่างๆ บุคคลสำคัญของประเทศในหลากหลายสาขา ไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ
ร้อยชีวิตที่มาอยู่ในห้องนี้ ได้รับการคัดเลือก ในทางที่ โปร่งใสและเป็นธรรมมากที่สุดนะครับ มีคนสมัครจากทั่วประเทศ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คน แล้วก็ใบสมัคร ประวัติคำตอบ ต่อคำถามต่างๆนะ ส่งไปที่ลอนดอนไปให้ One Young World คัดเลือกเป็นรอบแรก นะครับ โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แล้วก็เขาคัดเลือกเหลือประมาณ สามร้อยเก้าสิบ คน ซึ่งเราก็มีกรรมการตัดสินณที่นี้ ตัดสินโดยดูแต่ประวัติ นะครับ ไม่มีชื่อ ไม่เห็นชื่อ ไม่เห็นนามสกุล ดังนั้นต้องถือว่า ผู้ที่ได้รับการคัดเลือก และ ผู้ที่กทมจะสนับสนุนให้เข้าร่วม One Young World ครั้งนี้เนี่ยเป็น ผู้ที่มีความสามารถจริงๆนะครับ กทมมีนโยบายที่จะส่งเสริมพัฒนาการของคนรุ่นใหม่ของเด็กและเยาวชนมานานแล้ว ดังนั้นเนี่ย พวกเราถือว่าการที่เราเป็นเจ้าภาพ One Young World One Young World ในปีนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสสำหรับคนรุ่นใหม่ที่จะพัฒนาตนเอง ให้ชัดเจนเลยว่าว่าให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า คนรุ่นใหม่ของไทยก็ระดับโลกไม่ได้ด้อยกว่าใครเลยแม้แต่นิดเดียว นี่เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนเหล่านี้เนี่ยนะครับ ได้ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเท่าที่เป็นได้ครับ
ทั้งนี้กรุงเทพมหานครได้รับคัดเลือกให้เป็นเมืองเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอด One Young World สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่ หก และเป็นการประชุมครั้งแรกที่เกิดขึ้นในทวีปเอเชียโดย One Young World เป็นการประชุมระดับโลก สำหรับผู้นำเยาวชนที่มีอายุ สิบแปด ปีถึง สามสิบ ปี เปิดโอกาสให้มีการปราศัยต่อเครือข่ายเยาวชนจากทั่วโลก รวมถึงหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้เกิดการแบ่งปันและพัฒนาความคิดในการแก้ไขปัญหาสำคัญระดับโลกที่ควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ตลอดจนเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมได้พูดคุยไปพร้อมกับบุคคลสำคัญระดับโลก โดยคาดว่าครั้งนี้จะมีเยาวชนจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ และจาก หนึ่ง เขตเศรษฐกิจพิเศษ จำนวนประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คนเข้าร่วมการประชุม
ไปต่อเนื่องกันนะคะ ทางรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ร่วมแถลงเปิดการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำเพื่อเข้าร่วมในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมปี สองพันสิบหก ซึ่งจะมีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันขออภัยค่ะ วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ นายจุมพลสำเภาพล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ร่วมแถลงข่าวการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำ เอเชียนเอจกรุ๊ปแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นการแข่งขันนักกีฬาว่ายน้ำเก็บคะแนนเพื่อเข้าร่วมในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมปี สองพันสิบหก โดยประเทศไทยได้รับเกียรติจากสมาพันธ์กีฬาว่ายน้ำแห่งเอเชียในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ซึ่งจะจัดการแข่งขันขึ้นในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ นายจุมพลกล่าวว่าการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำที่ประเทศไทยได้รับความไว้วางใจให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครั้งนี้เกิดจากสมาพันธ์กีฬาว่ายน้ำแห่งเอเชียได้มอบหมายให้ประเทศไทยจัดการแข่งขันขึ้น ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ แปด แล้วที่มีประเทศเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น สามสิบห้า ประเทศ ประกอบด้วยกีฬาว่ายน้ำ สี่ ชนิดกีฬาได้แก่ ว่ายน้ำ กระโดดน้ำ โปโลน้ำ และระบำใต้น้ำ รวมนักกีฬาเกือบ สองพัน คน ใช้สนามกีฬาทางน้ำที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต และมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตสุวรรณภูมิ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวต่อว่าการที่นานาชาติให้เกียรติประเทศไทยในการจัดการแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติครั้งนี้ ส่วนหนึ่งมาจากความเชื่อมั่นในความปลอดภัย จึงอยากขอเชิญคนไทยร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีด้วย เราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของนายจุมพลสำเภาพลค่ะ
ประเทศไทยนั้นเรามีความ ปลอดภัยมีความเข้มแข็งที่จะดูแลนักกีฬาชาวต่างชาติและก็ดูแลนักท่องเที่ยวที่เข้าประเทศไทย การแข่งขันกีฬาว่ายน้ำนั้นนอกเหนือจากเราจะสร้างนักกีฬาว่ายน้ำที่ มีคุณสมบัติที่จะเป็นนักกีฬาในอนาคตที่ดี และก็เป็นเยาวชนที่ดีนั้น การที่เราได้ ฝึกให้มีการแข่งขันนั้นเราจะได้เยาวชนต่างๆที่มีความรู้ความสามารถในการกีฬาและสามารถฝึกตัวเองไปสู่การกีฬาระดับอาชีพได้ กีฬาว่ายน้ำนั้นกีฬาที่ประเทศไทยนั้นมีการต่อเนื่องมาตลอดเวลาถึงแม้ว่าในบางโอกาสนั้นเราอาจจะไม่ได้เหรียญประสบความสำเร็จในกีฬาระดับโลกแต่เรามีโอกาสที่จะไปสู่ตรงนั้นได้ด้วยการที่เราจะพยายามส่งเสริมกีฬาว่ายน้ำให้มีมาตรฐาน การแข่งขันกีฬาครั้งนี้ก็ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะ สร้างจิตหรือความรู้สึกของคนในชาติเราให้มีความสำคัญกับการกีฬาว่ายน้ำเพื่อที่จะพัฒนาพัฒนากีฬาว่ายน้ำไปสู่จุดที่เราต้องการให้เป็นกีฬาระดับโลก
สำหรับการแข่งขันว่ายน้ำเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สหพันธ์กีฬาว่ายน้ำนานาชาติรับรองเพื่อใช้เก็บคะแนนเพื่อเข้ารับการคัดเลือกการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก
ปลัดกรุงเทพมหานครนะครับนำคณะกรรมการประชุมบริหารความเสี่ยงเพื่อเตรียมความพร้อมรับทุกปัญหาทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร ที่ห้องเอราวัณศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนายสัญญาชีนิมิตรปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการ บริหารความเสี่ยงระดับกรุงเทพมหานครครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมด้วยรองปลัดกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุมเพื่อหารือถึงความเสี่ยงด้านต่างๆโดยวิเคราะห์จากปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งปัจจุบันความเสี่ยงที่เป็นปัญหาใหญ่ของกรุงเทพมหานครมีจำนวน สิบ ด้านได้แก่ด้านอุทกภัย อัคคีภัย แผ่นดินไหว โรคระบาด สิ่งแวดล้อม ความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การก่อการร้าย เศรษฐกิจ ความขัดแย้งทางการเมืองและคนในชาติ และการเปลี่ยนแปลงเชิงประชากรศาสตร์ ทั้งนี้ปลัดกรุงเทพมหานครได้มอบหมายให้หน่วยงาน เจ้าภาพหลักและผู้ที่เกี่ยวข้องดำเนินแผนงานเตรียมความพร้อมรับการเกิดสถานการณ์ความเสี่ยงต่างๆโดยจะมีการประชุมปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเพื่อนำไปทำแผนการพัฒนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อไป
ทางกรุงเทพมหานครนะคะได้มีการประชุมคณะทำงานแก้ปัญหาผู้รุผู้บุกรุกคลองโอ่งอ่างพร้อมขอให้ผู้ค้าย้ายออกภายในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่เขตได้เข้ามาทำการรื้อถอนและดำเนินคดีทางกฎหมาย พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประชุมคณะทำงานแก้ไขปัญหาผู้บุกรุกคลองโอ่งอ่าง โดยมีพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายจักรพันธ์ผิวงามรองปลัดกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมณห้องประชุมเพชรพระนครเขตพระนคร ในขณะนี้บริเวณคลองโอ่งอ่างได้มีการก่อสร้างเสาและคานเหล็กค้ำยันเป็นฐานอาคารถาวรตั้งอยู่บนคานทับหลังเขื่อนคสลจนเกิดความเสียหายกีดขวางทางระบายน้ำ ทำให้น้ำไหลระบายไม่สะดวกรวมทั้งมีการค้าขายสินค้าอาหารทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลลงในคลองทำให้คลองสกปรกและน้ำเน่าเสียเป็นการทำลายโบราณสถานผิดพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ จึงได้มีการตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาผู้รุกล้ำคลององอ่างขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน โดยพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงพื้นที่ติดป้ายประกาศการจัดระเบียบและแก้ไขปัญหาผู้บุกรุกภายในคลององอ่างซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เขตสัมพันธวงศ์และเขตพระนครภายหลังจากมติคณะรัฐมนตรีได้มีแผนแม่บทเพื่อการอนุรักษ์พัฒนากรุงรัตนโกสินทร์โดยคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์เห็นว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่โบราณสถานต้องได้รับการอนุรักษ์เพื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ทำให้ต้องทำการรื้อถอนแผงค้าที่ลุกล้ำออกทั้งหมดซึ่งจากการสำรวจพบว่ามีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างลงในลำคลององอ่าง ตั้งแต่สะพานดำรงสถิตถึงสะพานบพิตรพิมุขจำนวน ห้าร้อย ราย โดยทางกรุงเทพมหานครได้ให้ผู้อำนวยการเขตทั้งสองเขตดำเนินการแจ้งบุคคลผู้เป็นเจ้าของหรือผู้ครอบครองอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างดำเนินการรื้อถอนอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่รุกล้ำเส้นทางสาธารณะโดยให้ดำเนินการภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้เป็นต้นไป หลังจากนั้นทางเขตจะเข้าไปทำการรื้อถอนดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
คือเราได้พูดคุยประชาสัมพันธ์มาแล้วสองเดือนแล้วนะครับแจ้งให้ประชาชนทราบพอสมควรแล้วและส่วนหนึ่งก็ได้เตรียมตัวที่จะไปแล้วอีกส่วนหนึ่งอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวเราต้องทำความเข้าใจกันครับเราจะมี คำสั่ง ของกรุงเทพมหานครนะครับ ให้มาปิดประกาศทุกบ้านที่ในบุกรุก ในลำคลองโอ่งอ่างทั้งหมดให้รื้อถอน ซึ่งประกาศเนี้ยจะให้เวลาภายในสิบห้าวัน หากไม่มีรื้อถอนนะครับ เราก็จะมีขั้นตอนอีกเจ็ดวัน เพื่อให้เขา เตรียมตัวและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการรื้อถอนเลยเพราะสิ่งที่ไปปลูกสร้างในที่คลองโอ่งอ่างเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายหลังจากนั้นแล้วเมื่อหลังการรื้อถอนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะปรับปรุง ภูมิทัศน์ทั้งหมดนะครับให้เป็น ที่ระบายน้ำได้อย่างสะดวกสบายทำให้สวยงามเป็นแหล่งท่องเที่ยวและสายสัญจรในทางเรือได้ด้วย
ที่สำนักงานเขตลาดพร้าวนะครับได้จัดกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับสืบสานประเพณีไทยพร้อมกับรณรงค์ให้ประชาชนมาศึกษาศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ตามแบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นายสัญญาชีนิมิตรปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธานพิธีสืบสานประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าวเขตลาดพร้าวโดยมีนายสุทินวิไกรกิจผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวผู้บริหารทางสำนักงานเขตทหารในพื้นที่ตลอดจนประชาชนร่วมงานกันอย่างคึกคักที่ศูนย์เกษตรอินทรีย์บริเวณริมถนนประเสริฐมนูกิจด้านหลังโรงเรียนสตรีวิทยาสอง สำหรับโครงการศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์เป็นการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ และได้รับการสนับสนุนจากบริษัทสยามประชาคารจำกัด ในการให้ใช้พื้นที่บริเวณด้านหลังโรงเรียนสตรีวิทยา สอง จำนวน ยี่สิบห้า ไร่ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า มีลักษณะเป็นป่ารก และไม่ได้ใช้ประโยชน์ ทำให้สำนักงานเขตลาดพร้าวได้ปรับปรุงให้เกิดประโยชน์อีกครั้ง และพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ เพื่อให้ประชาชนนักเรียนผู้ที่สนใจ ได้เข้ามาศึกษาวิธีการปลูกพืชเกษตรอินทรีย์ และทำปุ๋ยหมักจากกิ่งไม้ย่อย และในส่วนของการลงแขกเกี่ยวข้าวไรซ์เบอร์รี่ปลัดกรุงเทพมหานคร ได้นำคณะผู้บริหารเขตลาดพร้าว ลงเกี่ยวข้าวที่มีพื้นที่จำนวน สอง ไร่ โดยการสนับสนุนพันธุ์ข้าวจากกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งนี้กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการจัดกิจกรรมในด้านการอนุรักษ์วิถีชีวิตเกษตรกรมาโดยตลอด เพื่อเสริมสร้างรายได้แก่เกษตรกร และเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนรุ่นหลังได้ระลึกถึงความสำคัญ และอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามสืบไป ไปฟังเสียงปลัดกรุงเทพมหานครครับ
ก็เป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่จะรณรงค์เพื่อให้คนไทยเนี่ยได้หันกลับมาที่จะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกื้อกูลกัน ในการที่จะทำงานในกิจกรรมการเกษตรของบ้านเรา ซึ่งเป็นประเพณีปฏิบัติของดั้งเดิมของประเพณีไทยเก่ามา ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราทำข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ดูได้ผลผลิตที่ดีนะครับ เป็นตัวอย่างสำหรับเกษตรกร แล้วก็มีปลูกพืชผักสวนครัว แล้วก็มีพื้นที่น้ำแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราจะทำสวนแบบทานตะวันนะครับในฤดูหนาวนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่อยากให้เราทำในกิจกรรมทางด้านเกษตรเนี่ยแล้วมีประโยชน์ในการพักผ่อนด้วย แล้วก็เป็นประโยชน์ในการที่จะแนะนำเกษตรกรในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งมีเกษตรกรอยู่ทางภาคตะวันออกและภาคตะวันตกเนี่ยประมาณแสนกว่าไร่ได้ดำเนินการตามวิถีชีวิตแบบไทยเดิมอย่างนี้ครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีในการที่จะทำกิจกรรมนี้
ไปต่อเนื่องกันนะคะ ทางด้านของสาธารณสุขในกรุงเทพมหานครค่ะ ทางโรงพยาบาลตากสินได้เปิดให้บริการการแพทย์ทางเลือกให้กับประชาชน เพื่อเป็นการเปิดช่องทางบริการทางการแพทย์แผนไทย ร่วมกับการแพทย์แผนปัจจุบัน นายพีรพงษ์สายเชื้อรองปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีเปิดหน่วยงานทางการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกบริเวณลานอเนกประสงค์โรงพยาบาลตากสิน เพื่อเป็นแพทย์ทางเลือกอย่างหนึ่งให้แก่ผู้บริการที่รัฐบาลให้การส่งเสริมตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ซึ่งโรงพยาบาลตากสินได้จัดสร้างคลินิกการแพทย์แผนไทยผสมผสานกับการแพทย์แผนจีนหรือเรือนตากสินปิยรักษ์ในรูปแบบเรือนไทยเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศการบริการทางการแพทย์โดยใช้งบประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท จัดบริการหน่วยบริการการแพทย์แผนไทยประยุกต์หน่วยบริการการฝังเข็มอย่างไรก็ตามนายพีรพงษ์สายเชื้อได้ลงนามการเปิดเรือนตากสินปิยรักษ์ร่วมกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลตากสินและคณะเพื่อเป็นเกียรติในพิธีเปิดเรือนตากสินปิยรักษ์ในครั้งนี้ พร้อมทั้งเข้าเยี่ยมชมการให้บริการการแพทย์แผนไทยและการแพทย์แผนจีน ทั้งนี้โรงพยาบาลตากสินได้ตระหนักถึงการพัฒนาการแพทย์ทางเลือก เป็นที่ยอมรับให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพ และคุณภาพชีวิตของประชาชนแบบผสมผสาน ทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้านของไทย โดยมุ่งให้ประชาชนมีทัศนคติที่ดีต่อการแพทย์แผนไทยด้วย
ไปต่อกันที่บอกกล่าวแล้วเรื่องกรุงเทพมหานครนะครับ
ฝ่ายโยธาเขตทุ่งครุ เข้าแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสีย โดยการเก็บขยะ สิ่งปฏิกูล และกำจัดวัชพืช บริเวณซอยประชาอุทิศ เก้าสิบ ฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะ จัดเก็บขยะหน้าประตูระบายน้ำสี่พระยา คลองผดุงกรุงเกษม เพื่อป้องกันเศษขยะอุดตันและกีดขวางการไหลของน้ำ ฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลเขตคลองเตย เข้าฉีดพ่นสารเคมีกำจัดยุงลาย เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก บริเวณชุมชนริมคลองวัดสะพาน ฝ่ายโยธาเขตสายไหม เข้าทำความสะอาดท่อระบายน้ำ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง บริเวณถนนวัดเกาะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาเขตบางรัก เข้าแก้ไขปัญหาผิวจราจรชำรุด บริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้าศาลาแดง และบริเวณปากซอยสีลมหนึ่ง
ช่วงนี้นะคะไปตรวจสอบสภาพอากาศจากฝนฟ้าพยากรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะฝนฟ้าพยากรณ์วันนี้อยู่กับดิฉันทิตาพรสอนนุชค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะร่องมรสุมค่ะได้เคลื่อนตัวนะคะขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาและก็ประเทศลาวค่ะลักษณะเช่นนี้นะคะจะทำให้ประเทศไทยตอนบนของเรามีฝนลดลงค่ะส่วนคลื่นลมนะคะ บริเวณทะเลอันดามันนะคะจะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะพัดปกคลุมนะคะบริเวณของภาคใต้นะคะทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยค่ะลักษณะเช่นนี้นะคะจะทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะมีฝนนะคะอยู่ในเกณฑ์กระจายค่ะช่วงนี้มาดูสภาพอากาศของแต่ละภาคการเริ่มกันที่ภาคเหนือเลยค่ะ ภาคเหนือนะคะในช่วงนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะส่วนใหญ่นะคะจะอยู่ที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ลำปางค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดค่ะจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะมาดูกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงนี้นะคะมีเมฆเป็นบางส่วนค่ะกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะส่วนใหญ่นะคะจะอยู่บริเวณของจังหวัดหนองคายค่ะแล้วก็บึงกาฬนะคะอุณหภูมิต่ำสุดค่ะจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดค่ะจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะมาดูกันที่ภาคกลางบ้างค่ะ ภาคกลางนะคะในช่วงนี้มีเมฆบางส่วนค่ะกับมีฝนฟ้าคะนองนะคะเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะส่วนใหญ่นะคะจะอยู่ที่จังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีและก็สุพรรณบุรีค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดค่ะจะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะมาดูกันที่ภาคตะวันออกบ้างค่ะ ภาคตะวันออกนะคะในช่วงนี้มีเมฆบางส่วนค่ะก็มีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะส่วนใหญ่ค่ะจะอยู่ที่บริเวณจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ตราดนะคะอุณหภูมิต่ำสุดค่ะจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดค่ะจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสส่วนทะเลนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรค่ะมาดูกันที่ภาคใต้บ้างค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะในช่วงนี้มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะกับมีฝนฟ้าคะนองนะคะกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะส่วนใหญ่นะคะจะอยู่ที่บริเวณจังหวัดชุมพรแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะคะอุณหภูมิต่ำสุดค่ะจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดค่ะจะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะส่วนทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรค่ะมาดูกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะในช่วงนี้มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะส่วนใหญ่นะคะจะอยู่ที่บริเวณจังหวัดกระบี่และก็ตรังนะคะอุณหภูมิค่ะต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง ค่ะถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดนะคะจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะส่วนทะเลนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรค่ะมาดูกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ กรุงเทพมหานครของเรานะคะในช่วงนี้มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายนะคะร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะส่วนมากค่ะจะตกนะคะในช่วงบ่ายถึงช่วงค่ำของวันนี้นะคะอุณหภูมิต่ำสุดค่ะจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดนะคะจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะในช่วงนี้นะคะสภาพอากาศของบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะแปรปรวนบ่อยนิดนึงนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาของฝนฟ้าพยากรณ์แล้วพบกันใหม่นะคะทาง MetroTV สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
พักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันต่อครับ